สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดด้วยค่ะ มื้อนี้สาวเจ้ยพาเข้าโคกเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วค่ะ พี่น้อง ฝนตก ซุ่มซุ่ม กะบ่าววิทย์ยังทำธุระส่วนตัวอยู่เดี๋ยวสาวเจ้ยถือกล่องก่อนเข้าป่าเบิ่งยุงหลายหลายฝนตกทายากันยุง มื้อนี้ บ่ได้ จุดยากันยุงเคียนแอว บ่มีควันข้างหลัง ยุงเนี่ยสิสิสิหลายแห้งวีวีวีเลยแหละ เขามาก็ได้ยินอันนี้เลย ไป ไปเบิ่งไปลุ่นกันเลยค่ะพี่น้องสิหมานปันใด ลุย พิกัดอยู่อำเภอโนนนารายหลายป่าจะสิไปจักป่าเด้อค่ะพี่น้องแต่ละมือแต่ละเว้นบาง บางมือก็ได้สี่หาดอกจังสี่เนาะ เพิ่นก็ถามว่าป่าใดป่าใดกันไปกันบอกไปมันก็บ่ชัวร์จังซี่นะ มันก็ได้บ่หลายอะนะได้พอปนนะนะ ไปปวกเห็ดปวกจิกบ่นี่เห็ดปวกดอกเดียวเห็ดปวกไม่ห่างไม่ใหม่ แม่นบ่ เห็ดปวกไม่ห่างไม่ใหม่อีหลี นี่พี่น้องเห็ดอีหยัง เห็ด เห็ดผึ่งดังแห เห็ดผึ่งดังแหเห็ดผึ่งดังแหเห็ดผึ่งก้อยเห็ดก้อยเห็ดก้อย เห็ดแกงเปื้อ นี่ เห็ดแบบนี้เฒ่ายากเลยนะ อืมเห็ดผึ่งดังแหเอาไว้ก่อนแหละ เห็ดแกงเห็ดไหนที่กินได้เอาหมด เห็ดแบบนี้แกงข้าวน้ำข้าวเนื้อดิมีรสชาติขมเล็กน้อย อืมต้นเต่าก็มีต้นน่ะ เป็นหยังจังเขาอื่นเห็ดผึ่งด่างแหเพราะว่า คล้ายๆด่างแหด่างสวิงนั่นแหละ ดอกหน่อย รู้สึกจะออกเป็นอุ้มอยู่ตัวนี้ โจมเลยแหละ เฮ้ย ดอกหน่อยก็มีตัวนี้ บ่เฒ่าบ่แก่เด้อ ปาดยุงคือหายคักแท้ ยุงยุงยุง ออกเป็นหมู่เลยตัวนี้ นี่ แกงใส่หน่อไม้แซ่บ พอดีเลย มีหน่อไม้หลาย ดอกตูมดอกน้อยไหมล่ะ อันนี้ก็ เห็ดปวกจิก เห็ดปวกหยดน้ำ แต่ละทินแต่ละที่เอิ่นบ่คือกัน เห็ดปวกดินเพียงเห็ดปวกดอกเดียวออกออกบองละดอก นี่น่าสิเป็นเห็ดผึ่งตอง เฒ่าแล้ว เป็นเสือ
สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว
นี่อันนี้อ่างเจ้าเลยนี่
อ้างผมพี่น้อง
เอา
โอ้
เจ้าเห็นแต่เห็ดปวกไก่หน่อยเนาะ
ว่า ว่ามีว่าได้
อันนี้เห็ดผึ่งเขากำเขาจีเห็ดผึ่งคือ
เออเห็ดเพิงครับ
นี่บ้านคณะไหม อืม
อืม
มีสองดอกแต่เท่าดอกหนึ่ง ตรงนี้เวิ้งเขาได้นี่ค่ะ
อืม
อืม บ่ค่อยมี
รุ่น รุ่นครับพี่น้อง
มาถ้าสารสวิงก็สารแห อืม แกงเปิดอร่อยก้อยแซ่บ
อันนี้มีรสชาติติดขมครับ
ต้มกระหายแป๊บเดียวต้มแป๊บเดียว แกงใส่หน่อไม้ให้กินเลยเด้อ
ครับ
แกงเปิด
มาเด้อครับอยู่พี่ดอกหนึง
เก็บบองละดอกสองดอก
ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเห็ดมัน ฝนมันเพิ่งตกมันหึ่มคักอยู่ อ่ะนี่ครับ
อ่าเขาผ่านไปแล้ว
เห็ดไข่ขาวครับพี่น้อง
ไข่ขาวกระดุมมันนี่
อืม
อืมเห็ดผึ่งคราม เดี๋ยวมาสองดอกเลย
ว่ามีความอร่อยครับพี่น้อง
แกงเห็ดรวมแซ่บ เห็ดขี้กระเดียน แซ่บ หวาน
อันนี้ก็แซ่บคือกันครับ หวานคล้ายๆกันกับเห็ดขี้เถ้าอั่นล่ะ
เห็ดละโงกนั่นแหละ
เมียน
โอเค ยุ่งยุ่งยุ่ง
<laughs> ยุ่งหลายดีที่นี่ฝนตกแล้วนั่นสิ พื้นที่ป่านี่ครับซุ่ม ซุ่มเลยล่ะนี่ ฮะ
เห็ดพริก
นั่งเฝ้าแล้วครับ
เห็ดพริก ทุกปีหลายเลย เข่าเหรอ พริกลาบแสบแกงแสบ
กิน กินได้เบิดแหละพี่น้อง
ลักษณะอย่างสี่เด้อค่ะพริกพริก ต่างถิ่นต่างที่เรียกไม่เหมือนกันอาจจะอื่นคนละอย่างก็ได้
อ่าโอเค
กินได้ เก็บเก็บพริกไปแกงรวม ใส่หน่อไม้ โทรสั่ง ให้เขามาข้าวให้เร็ว
นี่ครับ
เราไปต่างจากคิดมั่นผู้
หลายๆท่านเพิ่นก็กินคือกันผู้เพิ่นเก็บเห็ดนั่น ขึ้นอยู่กับความมักครับ
มันบ่ได้ขมเลย
ของแต่ละคน
บ่ขม
นี่ เรียกว่าเห็ดเพก
มามามา เสื้อขาว เฮ้ย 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 โว้ย นี่นะอักหลีแอบอยู่นี่นะ
แม่น
เกือบมันนี่ มา เพิ่งนี่
อืม
ยังอยู่ในการหายากหาซาคือเก่าเลย มันโนใหม่แค่แน่หาง่าย เห็นยัง
โอ้ยก็เห็ดคักๆแล้วนี่
คิดยัง
เห็ดไข่เขียวครับ
<laughs> มีดยังนี่มีดยัง
มีดปาดเห็ดครับ
มีดแหลม เออ
อ๋อเหน็บหูทัดดอกไม้
บุ้งแหละแกล้งเบิดชุดอก
โอ้ยจะว่าแกงเถอะอันนี้ปนได้เด้นี่ดอกใหญ่ๆนี่
โบปนได้กระซามสิแกล้งกันยังวะ
นะ
แกล้งใช่กันเลย
โอ้
นั่งอยู่บางนึงบ่มือตาสิ
อันไหนก็ครับ เหมือนเหมือนคนตาบอดไหม
มือคือบ่เห็น
เห็น ทำมาท่านเว้า
อันนี้เห็ดไข่เขียว
ไข่เขียว จะมีลักษณะดอกบางกว่าเห็ดไข่ขาว
คำเขื่อนเกี่ยว
แต่ว่ากินนี่โชยเลยดินี่มัน ปล่อยกินออกแห้งครับอีดี นี่ร่วมครับ
โอ้เหลือมาอีกแล้ว
เหลือมาอีกแล้วครับพี่น้องคาดว่าสิตกอยู่ดอกตอนนี้ก็เริ่มไงแน่ๆแล้วปล่อยๆ เม็ดปล่อยๆบางๆลง ไปได้สำใดก็เท่านั้นละพี่น้อง ได้หน่อยได้หลายก็ถือว่าดีครับ บ่ได้ว่ากัน ได้หน่อยก็อิ่มคือเก่าได้หลายก็เหลือก็เก็บก็แบ่งปันไป
สรุปยอด ได้ช่วงนี้นะครับพี่น้องพอได้แกงอยู่
ถือว่าดีเด้นี่
แกงไงเลยแหละ
แกงกับป่นนี่
ถ้าเบิง กินบ่เบิด
เห็ดไข่นี่ได้ป่นถ้วยใหญ่พุ่นเด้นี่
กินบ่เบิด
แม่นครับ
ไปละค่ะ นิดมันกำลังถือฝนใหม่
แม่น
อุ้ยกี่บุ่ง พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะมาเด้อไปกินแกงเห็ดนำกัน
สวัสดีครับ